หลังจากที่เปิดได้น้องวานิลาน้ำมาแล้วนะครับ ผมก็เอามาปั้นแล้วก็ลองเอามาเล่นใน RTA ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้เปิดได้เจ้าน้องวานิลาน้ำนะครับ ก็เอามาลองปั้นดูละนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสาย support อีกตัวหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสมนะครับผมกับ RTA ซีซั่นนี้ได้ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ด้วยข้อมูลพื้นฐานของน้องวานิลาน้ำนะครับนั้นเลเวล 40 นะครับ เป็น monster สาย support ฮะ HP อยู่ที่ 1710 นะครับ ก็ถือว่า HP ค่อนข้างเยอะ Attack เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ Attack อยู่ที่ 736 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่เราไม่ค่อยอัด Attack มากเท่าไหร่นักนะครับ Defense อยู่ที่ 692 นะครับ และก็ตัว speed ของน้องเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ อยู่ที่ 96 เท่านั้นเอง แต่ว่าจะบอกว่าเจ้าตัววานิลาน้ำเนี่ยจริงๆก็เป็นตัวที่ไม่ต้องเปิดก่อนอะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวที่แบบว่าเล่นแบบเป็นสายช้าๆนะครับ แล้วก็คอย support ทีมได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของน้องวานิลาน้ำกันนะครับ น้องวานิลาน้ำเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับ เริ่มจาก Leader Skill ของเธอก่อนนะครับ เป็นการเพิ่ม Attack 44% นะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยในการใช้ลงในหลายๆคอนเทนต์นะครับ แต่เดี๋ยวในรีวิวนี้เราจะเอามาใช้ให้ดู replay กันนะครับผมใน World Arena เป็นหลักนะครับ สำหรับท่าที่ 3 ของเธอนะครับ Determination นะครับผม of the Vanilla Kingdom นะ ท่านี้เป็นท่า buff ที่ดีมากเลยท่าหนึ่งนะครับ ก็เป็นการที่ให้ buff นะ buff Attack นะ buff Speed นะ แล้วก็ให้ buff ปีกด้วย 2 turn นะครับ cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับผมใช้ cooldown 4 turn เท่านั้นเองนะครับ ถ้าอัพเต็มก็จาก 5 เหลือ 4 นะครับ อีกอันนึงนะ เนื่องด้วยใน RTA ซีซั่นปัจจุบันเป็นซีซั่นที่บอกได้เลยว่า ตัวที่มี skill passive เนี่ยค่อนข้างระบาดมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นท่า Seal Magic ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่สำคัญนะครับผม ก็เป็นท่าที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด Oblivion หรือว่าเหม่อลอยนะครับ ซึ่งท่านี้จะทำให้ศัตรูเนี่ย เจอปัญหาได้มาก ท่านี้ใช้ได้ดีกับเกมที่เจอพวกแบบนานะเสือไฟอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ท่านี้ cooldown อยู่ที่ 3 turn นะครับ ก็ยิงมาติด Oblivion นะ แต่ว่าจริงๆก็อยากให้ท่านี้แบบเอ้ย cooldown มันลดลงอีกสัก turn นะแล้ว <laughs> เพราะว่าบางครั้ง Oblivion ก็ติดค่อนข้างช้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ เจอกับพวกแบบนานะเสือไฟหรือตัวแบบไอ้ passive มอลลี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับออไฟ อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ทีเดียวนะครับ และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือท่าที่ 1 นั่นแหละ Vanilla Orchid Staff นะท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมแล้วก็ฟื้น HP นะครับของเพื่อนที่มีอัตราส่วน HP น้อยที่สุด 10% ของ Max HP ของเจ้าตัววานิลาธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้ตัวนี้ถ้าทำออกมาเป็นแทงแล้วเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วพออัปเกรดเต็มนะมันจะเพิ่มตัว Recovery เนี่ยนะครับเข้าไปอีกเยอะเลยนะครับ ก็อีก 25%จากตรงนี้นะ ซึ่งนะครับตรงนี้ ก็จะเหมาะกับ Artifact ที่เป็นเพิ่มปริมาณการ heal ด้วยนะ ก็ตัวนี้นะครับมันจะมีข้อดีคือมันจะสังเกตได้ว่ามันจะมี buff ใช่ไหมครับ buff ที่เป็นทั้ง Attack Speed buff ปีกใช่ไหมแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีความสามารถในการ heal ในตัวมันเองทำให้ติด Oblivion ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น monster ที่เติมเต็มทีมได้ในรูปแบบอีกรูปแบบใหม่เลยอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับ rune นะเดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาไปดูในตัว RTA เลยก็แล้วกันนะครับใน RTA เลยนะ ก็ rune ที่ผมใช้ใน RTA นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็น EX กับ Will นะครับก็ EX กับ Will เนี่ยก็ stats ก็จะออกมาแบบเน้น HP เยอะๆ เพราะว่าการ heal เนี่ยของเจ้าน้องวานิลาก็จะเป็นไปตาม max HP ของน้องวานิลาธาตุน้ำนั่นเองนะครับ ตัว HP เนี่ยไอตัว Attack เนี่ยคือต่อให้เราไม่ได้เน้นมากเนี่ย มันก็ถือได้ว่ายิงได้แรง พอใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ Defense เนี่ยด้วยความที่ base Defense ของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในกลางๆกับต่ำเนี่ยผมก็พยายามอัดเข้าไป ก็เราสามารถใช้ Artifact เสริม Def อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ HP ก็คือจะอยู่กลางๆหน่อย แล้วก็ Defense ก็จะอยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะ ก็จะบวกเข้าไปสักประมาณ 700 800 อะไรประมาณนี้นะครับ Speed ก็บวกหลังสัก 173 นะครับผม อันนี้คือที่ผมใช้ก็คือว่าให้มันออกเป็นลำดับตัวแรกๆของทีมในโหมดของตัว buff นั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว accuracy สำหรับน้องเนี่ยก็ถือว่าเนื่องจาก skill ที่มีความ มีการหวังผลนะครับ Seal Magic เนี่ยมันหวังผลแค่ skill เดียวนะครับ accuracy เนี่ยจะมีความสำคัญแค่เฉพาะท่า 2 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย accuracy เนี่ยคือแบบว่าจริงๆผมก็ อัดให้มันแบบพอดีจริงๆอยากได้สัก 50 แล้วก็บวก artifact อีกสัก 10 20 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะใช้งานท่า 2 นะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย artifact ของน้องเนี่ย accuracy ท่า 2 เนี่ยพอแล้วนะ เพราะท่าอื่นมันไม่ได้ใช้ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ออฟอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าปั้นได้ดีกว่านี้ก็จะเพิ่มพวก recovery amount อะไรพวกนี้เข้าไปด้วย นะครับ ซึ่ง เนี่ยแหละครับ ก็เป็นอันที่ปั้นมาแล้วก็เอามาเล่นใน RTA ซีซั่นนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ซีซั่นนี้เนี่ย monster หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันไม่ได้แบบเน้นการออกก่อนเยอะมากนัก ต้องบอกอย่างนั้นการออกก่อน creep อะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้อาจจะปิดเกมได้ไม่ได้ง่ายดายเหมือนซีซั่นก่อนๆด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเอ้ยถ้าฝั่งตัวมีตัวแทงเยอะๆ passive เยอะๆก็ใช้เจ้าวานิลา Pure Vanilla ธาตุน้ำเนี่ยในการช่วย บล็อกพวก passive ต่างๆคอย support ทีมให้ buff แล้วก็ทำให้ทีมเรามี damage ที่มากพอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอย่างเช่นตัว replay นะครับตัว replay นะที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวลองเริ่มจาก rank ที่ไม่สูงมากนะครับ อันนี้นะ ลวนชินะครับ อันนี้ก็ฝั่งศัตรูนะครับ ก็จะเล่นเป็นโอลิเวอร์มาก่อนนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะเข้าฝั่งตั้งรับนะครับผม อันนี้ก็จะมี DK มืดด้วยนะครับแล้วผมก็จะเล่นตัวแบบตัวรบประจำของผมนะ แล้วก็อันนี้ก็คือใส่ดอมินิกเข้ามานะครับ แล้วก็ให้น้องวานิลาเนี่ยนะครับเป็น buff attack นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าทีมฝั่งผมก็จะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแท้งแล้วก็มี damage หน่อยนึงนะครับ เนี่ยน้องดอมก็ได้เอามาลงศึกบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้าง RNG เยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็ได้ provoke เยอะนะครับ ก็ค่อยๆเอา Oracle นะครับ แล้วก็นี่ครับน้องไวลาก็จะ buff ขึ้นมา การ buff ขึ้นมาเนี่ยการเร่ง ตัว Attack Speed ก็จะช่วยทีมได้ค่อนข้างดีมากในระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เจาะไปที่ตัว heal ก่อนนะครับ นี่เจาะปุ๊บ ไปที่ Oracle ธาตุน้ำก่อนเลยนะ แล้วนี่ดอมก็ปุ๊บปุ๊บ prox ขึ้นมานะครับบล็อกเจ้าตัวดอมเนี่ยดอมินิกค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ดีมากนะครับในการทำ damage หมู่นะ เมื่อกี้เพื่อนจะเห็นได้ว่าเจ้าตัววานิลาเนี่ยยิงท่าหนึ่งเข้าไปใช่ไหมครับ heal ได้ประมาณสัก 4,000 เห็นไหมครับ แล้วก็ทำ damage ได้ถือว่าไม่ได้แย่มากทีเดียวนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ heal ก็ได้ให้ทีมก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วพอแบบตัวที่ฝั่งศัตรูเนี่ยเห็นเป็น priority ที่ต้องเก็บก่อนอย่างเงี้ยอย่างดอมอย่างเงี้ยเขาก็รีบอัดอัดอัดเข้ามา แต่ว่าดอมก็จะมีการวิดเลือดคืนมาจากเจ้าตัววานิลาธาตุน้ำด้วย นะครับ ก็คอยฮิวกลับมาให้เราได้ด้วยนะครับ เอาละ อันต่อไปน้องไฮก็แล้วกันนะอันนี้ก็เป็นอีกเกมที่ค่อนข้างดีนะในแบบเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแบบรับแน่นมากๆอันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็จะรับแบบแน่น ๆ เลยนะครับ รับแบบแน่นๆนะผมก็เอาน้องวานิลาเข้ามา แล้วก็เอาพยายามเน้นตัวที่ทำการบล็อก passive นะครับ determination นะนี่ buff ไปก่อนนะครับ แล้วก็นี่ทำให้เจ้าไลลี่หลับไปก่อน แล้วก็เจาะไปที่จกลมเลย จะเห็นได้ว่า buff ปีก2 turn เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ คือฝั่งนู้นก็จะทำกลยุทธ์ได้ค่อนข้างลำบากมากนะ นี่ยิง flying card มาก่อนนะครับ จริงๆผมต้องการจะลดเกรดเจ้าตัว เจ้าตัวไลลี่นั่นแหละ แต่ว่าลดไม่ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็เห็นไหมครับยิง Oblivion ใส่นานะ แล้วก็จัดการกับเจ้าตัวจกน้ำเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็คอยยิง heal วิดไปเรื่อยๆนะครับ ข้อดีของการ ข้อดีของธาตุหนึ่งของเจ้าวานิลาธาตุน้ำเนี่ยแหละครับ นั่นก็คือการทำ heal ในตาม max HP ของเจ้าตัวน้องวานิลาน้ำเองนะครับ เนี่ยเราเล่นกับโอลิเวอร์นี่คือแบบสนุกเลยนะ ก็คือแบบคอยเจาะคอยยิงไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็พวกตัว passive ก็จะเงาเงาหงอยๆเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวของน้องคุกกี้น้ำนะครับคุกกี้น้ำเนี่ยนะครับก็จะมีข้อดีในการที่เป็นสาย support ที่เติมทีมได้ในเชิงที่ตัวเดียวเนี่ยให้ buff ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือจะให้ได้ทั้ง buff attack buff ปีกแล้วก็ buff speed ด้วย buff speed ก็ช่วยทำให้ turn ของเราเนี่ยวนเร็ว แล้วก็ทำให้ monster ที่ได้รับเอฟเฟกต์จาก Attack Speed เนี่ยอย่างเช่นแบบไอ้พวกมาชาพวกอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้รับผลไปด้วยคิเมล่าพวกนี้ก็จะช่วยทำให้ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นตัว support ที่ทำ Oblivion ได้ด้วยนะครับสำหรับ คนที่ต้องการตัวทำ Oblivion ให้ทีมเนี่ยแล้วไปจัดการกับตัวปลดสีเวน9อย่างเช่นนานะโอราเคิลไฟ เสือไฟอะไรพวกนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าเกิดว่าจะเซ็งๆหน่อยก็ไปยิงใส่ เจ้าตัวเนี่ยครับลีโอนะถ้าติดก็โชคดีทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ และนอกจากนี้นะมันยังช่วยเป็นตัว heal ให้ทีมได้ด้วยนะครับเป็นตัว heal ให้ทีมจากท่าที่ 1 ของมัน และการ heal ของมันเนี่ยถือว่าเป็นปริมาณที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปแบบเอ้ยเล่นกับพวกตัว damage หรือว่า ตัวที่เป็นตัวแบบกึ่งกึ่ง bruiser กึ่งกึ่ง damage อย่างพวกแบบดอมินิกอะไรพวกนี้ก็ยังได้ดีนะครับ ก็คิดว่ารีวิวนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเติมทีมนะ แล้วก็แบบไม่แบบเบื่อเจอพวกแบบตัว passive โหดๆอย่าง DK มืดอย่างอะไรพวกนี้ น้องวานิลาธาตุน้ำเนี่ยช่วยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย